Hello, good morning นะฮะ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ วันนี้มนต์ชีวิตคนไตต่างแดนก็นะครับ ตอนฝนตก <coughs> อาหารเช้านะครับ มนต์จะเก็บผัก แล้วก็จะเอาไปแกงใส่เห็ดนะครับ พี่น้อง ฝนก็ตกตก ดูสิครับ แต่ว่าต้องกินนะครับ แต่ว่าฝนตกก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ มันก็ต้องเก็บ ก็ถ่ายให้ดูนะครับ ယွတ်ႈၽၵ်း ယွတ်ႈၼမ်ႉတဝ်ႈမီး မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်ၵေႃႈ မၢၵ်ႇၼွႆႉဢွၼ်ႇၼႆႉ မၼ်းမီးလႄႈၼႆႉ ၵႅင်သႅပ်ႇသႅပ်ႇ แกงใส่เห็ดตีนหนู เห็ดนะ อะไรอะ เห็ดพาน เห็ดแหลงนะฮะ มะเขือ แกงใส่มะเขือด้วย มันจะได้มีแบบว่า มีน้ำข้นๆ นะครับ เอาลงไป เฮ้อ โอเค เอาแมงลักด้วยนะครับ แกงเห็ด แกงผักใส่ใบแมงลัก นะครับ บ่อปลาดุกของมนนะครับ ตอนนี้ก็โตเท่าหัวแม่โป้งแล้วนะฮะ ไปครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ไปแกงกันนะครับ โอ้ย ว่ามนจะเอาหลอกอะไรนะ หลอกรากซู หลอกรากซูไปด้วยนะครับ มันก็เหมือนนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนต้นหอมเลย เอาไปผัดใส่เห็ดหรือว่าใส่อะไรก็อร่อยนะครับเนี่ย ผักรากซู ผักรากซู หรือว่าผักหมี่กาอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่บ้านมนก็เรียกผักหมี่กานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าผักหมี่กาค่ะ อุ้ย ฝนตกทั้งวันทั้งคืนครับ ตกหนัก แต่ไม่ตกไม่หนักหรอก ปนแบบว่าปล่อยๆ อ่ะ မၼ်းသႂ်ႇၼႂ်းမေႃႈလိၼ်ၵႃႈ မၼ်းလႆႈႁႄႉ။ ၶႃႈ ၼႆႉ ပၢင်ႇ เพิ่งตื่น โอเค โอเค เดี๋ยวค่ะพี่น้อง นี่ก็ มนจะเอามาให้ดูในเห็ดนะครับ เห็ดที่แม่บ่าวบ้านเขามาให้เนาะ แต่ว่ามนจะเอาใส่ผักนิดนึง แล้วก็มนก็จะเอาผัดใส่ดอกรากชูนะครับ เอามา บางนิดนึง พูดเอามา อันนี้ดอกรากชูน่ะ อะไรก็คง
แม่
อันนี้ก็คือแม่บ่าวบ้านเขามาให้ นี่ก็คือดอกรากชูนะครับ มนก็จะผัดใส่ เรียกว่าอะไรอ่ะ จะผัดใส่เห็ดนะครับพี่น้อง ลองคิดแกะตรงนี้ตรงไหนนะ ก็เหมือนดอกต้นหอมนะ แต่มันก็จะอร่อยกว่าเปล่า วันนี้ทำกับข้าวในหม้อดินนะครับ ก็จะเลือกผักเรียบร้อย แล้วก็จะใส่ในหม้อดินที่เตรียมไว้นะครับ หม้อดินน้อย ฮะ ทีนี้น้ำเดือดแล้วนะคะพี่น้อง มนก็จะใส่เห็ดลงไปก่อนนะ แต่ไม่ใส่หมดเนาะ มนจะเอาเห็ดผัดใส่อะไรบางอย่างนี่นะครับ เห็ดจะผัดใส่ใบดอกผักแป้นด้วย ใส่เห็ดลงไปก่อน นี่คือเป็นเห็ดแร้งนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อย นั่นก็จะเป็นเห็ดตีนหนู แล้วหลังจากนั้นมนก็จะปิดฝาไว้ก่อนสักพัก แล้วก็จะเอาผักลงไปครับ นี่มนก็จะใส่ผักลงไปครับ မေႃႈလူင်ၼွႆႉၶွင်ႁဝ်း ၵေႃႈမီးၵူၼ်း ၵေႃႈယင်းၶိုၼ်းၵေႃႈမီးၼိူဝ်ႉၼိူဝ်ႉၼႆႉၼႃႇ။ นี่มนก็จะหั่นอันนี้ก่อนนะครับ จะเอาไปผัดใส่เห็ด แล้วก็หั่นเสร็จแล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดก่อน แล้วต้องใส่ถั่วเน่าแล้วนะ ผัดก็ต้องใส่ถั่วเน่าด้วยครับ ไปล้างก่อนนะครับ นะครับพี่น้อง หลังจากล้างเสร็จ มนก็จะเอาใส่ในเห็ดนี่เลยนะครับ อันนี้มีอาหารหลายอย่างนะครับ เห็ดมันก็สามารถทำเมนูได้หลายมีอย่างนะครับ นะครับ ทีนี้มนก็จะผัดเห็ดนะครับ จากนั้นก็จะขยำทำให้มันเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวมนต้องขยำอันนี้ให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ ผักหลายอย่างนะครับ วันนี้คลิปจะยาวนิดหน่อย ลง หน้านี้ยังน่ากินแล้วครับพี่น้อง ดูสิ พี่น้องว่าน่ากินไหม ก็น่ากินเนาะ ตัวมันมีแหละ เจ้าต่าง ช้อนมาคนเลยค่ะ รอบนี้ก็สุกเรียบร้อยนะครับ มนก็จะตักมากินเลยนะครับ อย่างที่นี่ก็คือน้ำพริก มีน้ำพริกหมี่กระเทียม น้ำพริกหมี่ฮ้อนะฮะ น้ำพริกกระเทียมแล้วก็พริกสด มะนาวเหมือนเดิมค่ะ เพื่อจะกินกับแกง <coughs> เอา เจาะ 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 สะพุน สะพุน นี่ฮะ นี่ก็คือหน่อส้ม โอ้ ไม่เป็นไร เขาเดี๋ยวก็ แล้วก็อันนี้ก็คือแกงผัก อันนี้ก็คือผัดเห็ดนะครับ เราน่ากินทุกอย่าง อร่อยบ่นะครับ มาชิมกันดู ที่กำลังเจาะก็มีเลยครับ มาครับพี่น้อง กินกันที่นี่ สุดน้องหน่อย กินกับข้าวร้อนๆ ยามเช้านะครับ นั่นคือหน่อส้มนะครับ หน่อไม้ฮก ยอด ก็มันทำมามะเขือก็ไม่ทำ
ไหนอะ
กับหน่ออร่อยอยู่
ใช่อะ สุกอะ
อันทางรถแล้ว มะเขือเหลืองกับหน่อไม้ส้มอร่อยนะครับ อร่อยทุกเมนูเลยครับ อันนี้มนไม่ได้พูดเล่นนะ อร่อยจริง ถ้าแกงเห็ดต้องตำพริกแบบนี้ด้วยนะครับ อร่อย โอเคครับพี่น้อง มนต์ชีวิตคนไตต่างแดนก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปแกงผักสดๆ ผัดเห็ด แล้วก็หน่อไม้ส้มนะครับ แต่ว่ายังไม่อิ่มกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นคลิปกินอย่างเดียว มนต์ก็จะจัดเต็มเลย แต่ว่าตอนนี้มันก็ต้องไปเก็บผัก แล้วก็มาทำแกงยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พี่น้องก็รู้อยู่นะ คลิปมันยาวเกินไปแล้วมันอัปโหลดยากนะครับ ขอบคุณมากๆ ที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ